จงทายคำในช่องว่าง
คำแรก
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของธรรมดา
มึงกลับมาเลยมึงกลับมาเลย
หมูเห็ดเป็ดไก่ค่ะแก่กับกู
เปิดกระแดด
รู้ที่ถูกคืออะไรแต่เราไม่เอาเกิดแต่กับกู
ถูกต้อง
พี่กระเรื่องไม่กระเรื่องโดบรา
ผลกระแส
ไอ้ยา
ร้านบุรีมิตรผล น้องปลามีผัว
อามิกตาพูด
แต่ก็เกือบถูกแล้วนะ อีกนิดเดียว
อันไหนวะ
ยาหมักผม
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออหมักผม
ยายหมักผม
ไม่ใช่
ตาหมักผม
ยืดได้หดได้
ยางมัดผม
ถูกต้อง
ไปไป
ที่หยดที่หยด
ถูกต้อง
อีแรก
สีแสด
ถูกต้อง
ดม
ดมดีดารุณี ดมกี ดมที
สิ่งเนี้ยมันเป็นเคมี
ดมกาว
ดมสี
ถูกต้อง
เยี่ย
เลี่ยน
ถูกต้อง
ย
ไม่ถูก
สีดำเออ
ถูกต้อง
อวยฉ่ำ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ดำหรอกนะ
และนี่ก็คือ